อ่าพี่น้อง นี่สิพาพี่พาน้องมาสั่งลาบสั่งก้อยกับต้มสาวอุบลเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านก่อน ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่รายการพี่น้อง ใส่น้ำเสาไฟฟ้าเลย นี่เมนูส้มตำแล้ว สาวอุบลไปใส่เนาะสั่งลาบสั่งก้อยนะ เนี่ยสาวอุบลพี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาหยัง
เอาก้อยขมๆกับต้มเปื่อยเด้อ
จัดไป
ก้อยขมๆกับต้มเปื่อยเนี่ยพี่น้องมึงที่เนื้องามๆเลยพี่น้องเนื้องามเลย
เดี๋ยวว่าจะไป
ไปสาวอุบล
มื้อนี้ให้ไปอั่นกินกับแฟนสาวบนเด้อจ้าสาวบนหมดสิเป่าล้านให้สาวอันใช่สาว
สาวอุบลขายของพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยไปกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะเนื้อไม่ไม้เลยอันนี้กับพวกน้ำตกพี่น้อง ฝ่ายรายการ พาพี่น้องไปกินแซ่บๆนำกันครับ อ่าพี่น้องได้มาแล้ว ก้อยขมกับต้มแซ่บสาวอุบล <laughs> สาวอุบลขายของ พาพี่น้องไปกินแซ่บๆนำกันครับ มาพี่น้อง นี่เคยอุบลสิพามากิน ลาบเลือดพี่น้องลาบเลือดขมๆนี่ กับต้มแซ่บน้ำพี่น้อง พอได้ซดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ต้มแซ่บฮ้อนๆกับก้อยขมๆพี่น้อง นี่มีติ๊บข้าวนำ พาพี่น้องไปกินแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับมื้อนี้พ่อกับผมครับเขยอุบลคนละเอียดครับมาในช่องสาวอุบลคนเขมราฐคือเก่าครับผม สาวอุบลกะขายของอยู่ร้านครับอันนี้ก็ได้ ก้อยพี่น้องดิ ก้อยร้อยเลือด กับต้มพี่น้องเข้ากันตอนแรกว่าเสียวตะก้อยมากินเด้อพี่น้องนะ ว่าเสียวตะก้อยมากิน มันบ่คือได้พี่น้องกันมีก้อยมันก็ต้องมีต้มเนาะพี่น้องเนาะ ผักแก้มก็บ่มีหลายพี่น้องมื้อนี้ได้แตะโหระพาแล้วก็กะหล่ำกับยอดผักกฐินน้อยหนึ่งพี่น้องกินกับข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้ จังไดก็ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดกินก็ มาแซ่บๆนำกันครับเขยอุบลครับ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ เอ้พี่น้องข้าวเหนียว ไว้เทิงละมื้อนี้ <laughs> พี่น้องก่อนที่ไปกินกับฝากอีกเนี่ยนะครับฝากสาวอุบลคนเขมราฐเนี่ยนะครับผมมีเทิงเพจเทิง YouTube เนาะครับเนาะ ฝากไปเบิ่งไปแย่งไปเป็นกำลังใจให้เนี่ยนะครับเด้อ ไหนฟิล์มก้อยกันนะ ฝีมือเจ้าของ <laughs> เขาท่าเขาท่าพี่น้อง แซ่บ คำใหญ่ๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยอดงามๆเลยพี่น้อง ต้มนี่กับเปื่อยๆบางพี่น้อง มีแต่เอ็นแก้ว แก้วต้มเปื่อยๆ เคยบนใส่ใบบักกูดน้ำเลยพี่น้องมักใบบักกูดเนาะมันหอม เฮ็ดให้ลูกค้าบางเที่ยกับบางคนมันก็มักใบบักกูดบางคนเพิ่นก็บ่มักนะพี่น้องแต่ว่าเคยบนนี่มักใส่ สองคำน้ำตาแตกแล้วพี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ดเผ็ดอยู่แต่ว่ามากัดลูกโดดอีก เหงื่อเริ่มมาแล้วพี่น้อง <laughs> อืม โลนเบิดล่ะ มันก็สิเสียงดังแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตึกทั้งข้างเพิ่นทุบตึกนะ เขาเจ้ากำลังทุบตึกพี่น้องแงดๆแงดๆอยู่ <laughs> เบิดมื้อ อืมน้อยๆเนี่ย ได้การอีหลี กินเผ็ดๆแล้วก็ซดต้มมันฮ้อนพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กินไปเซ็ตหัวไป เทิงไห้ เผ็ดแห้ง โอ้น้อยๆนี่ได้การนี่รีบอกพริก <laughs> ปิดไว้ก่อนมันสิเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาลูกโดดใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยกับเผ็ดมาสดต้มมันฮ้อนอีกพี่น้องเอ้ย เออ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง <laughs> กินไปให้ไป กะหล่ำ ว่าเบิดพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเผ็ดโพดพี่น้องมื้อนี้ <coughs> เจ้าของเฮ็ดเองนั่นแหละ ว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเพราะว่าสิเอาลูกโดดมากัดนะพี่น้อง เดี๋ยวลูกโดดกับกระเทียมมากัดนำ ว่าคิดว่าถ้าบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ กะหล่ำโหระพา <laughs> ผักกระถินน้อยหนึ่งพี่น้อง ต้มต้มก็เหลือแต่น้ำ โอ้ขอโทษนะพี่น้องเด้อ นะพี่น้อง <laughs> นี่เคยบ่นกับพาพี่พาน้องมากิน ก้อยขม กับต้มแซ่บพี่น้อง ให้เราเบิ่งดู โอ้ยบ่ยังจักตอนเลยเนาะ อ้าย ต้มกะขมดีขนาดก้อยกะขมๆเผ็ดๆพี่น้องกัดกับลูกโดด กระเทียม แก้มยอดกระถินอ่อนกับโหระพา แซ่บคือเก่าพี่น้อง จังได๋เขยอุบลกับฝากเลยนะครับพี่น้อง ฝากสาวอุบลคนเขมราฐนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แน่มีเทิงเพจมีเทิง YouTube พี่น้องเพจก็ชื่อเดียวกันครับผมสาวอุบลคนเขมราฐครับ ถ้ากินบ่สุภาพกินเสียงดังกินมุ่มม่าม หรือว่า วาจาใด กิริยาใดถ้าเฮ็ดแล้ว แสดงออกแล้วพี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่งแล้วบ่สบายอกบ่สบายใจเนาะพี่น้องเนาะเว้าบ่ม่วนเว้าบ่เข้าหูกะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผมไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ